อุ้ยบัลเลอร์ หัวน้ำอย่างก็ ไม่รู้จะสิบบวกหรือเปล่านะครับใหญ่เหลือเกินนะครับผม ตอนแรกมองเหมือนนิดเดียวนะครับขึ้นมาบอลเริ่ม สายที่สามที่ดูจาก กินดอกข้าวนะครับผมอยู่ที่ต้นงิ้วนู่นนะครับ เห็นไหมครับใต้เถาโลก ไล่นี่มา ไล่ป่าใกล้ๆไม่เจอขยับมาไกลเรื่อยสรุปก็คือกินไกลเป็นกิโล นะครับหลังนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับรัศมีหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับจากจุดที่ดูตัว กินดอกข้าวนะครับผม ต้นนี้ดอกงิ้วบานเร็วเหลือไม่กี่ดอกแล้วนะครับ อยู่บนต้นงิ้วครับคอนกิ่งก็ใหญ่ใช้ได้ นะครับผม ความสูงสัก ประมาณสักสิบปลายไม่เกินยี่สิบลูกทอยรกมาก <laughs> มันก็จะมีเถานะครับ <laughs> ก็ได้ถางเถานะแต่ว่าโอ้โหรังใหญ่ครับในสามสายสามรังนี้รังนี้ใหญ่สุด อีกรังอ่อนมากนะครับรังเล็กรังนี้ก็ตีได้แล้วล่ะครับผม ที่รอเป็นต้นผึ้งนะครับต้นใหญ่ รังนี้ก็เดี๋ยวถ้าสะดวกก็ตีได้เลยนะครับ มีไข่มีน้ำแล้วนะครับผมหัวน้ำก็พอใช้ได้นะครับ เกือบจะเต็มกิ่งเต็มคอนนะครับผม เห็นรังชายรังขาวๆใต้หัวน้ำนะครับ รังประมาณหนึ่งเมตร เศษๆนะครับรังนี้นะครับผม ใช้ได้ครับเจอแล้วครับ อ่าโลครับ รังใหญ่บนต้นงิ้วนะครับ รังนี้ดุ ยังไม่ถึงรังก็ลงมาแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะด้วยสาเหตุที่ว่า เราฟันเถา ด้วยนะครับเพราะเถามันขวาง นะครับ แล้วก็รังอยู่ตรงนั้น ผมต้องถางเถาออกนะครับ อ่า มันบังลมเย็นๆของเราด้วยนะครับเดี๋ยวถางเถาออกเสร็จก็โล่งแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นไปบนรังเจอกันที่รังอีกทีนะครับผม ถึงแล้วครับ อุ้ยบัลเลอร์ หัวน้ำอย่างก็ ไม่รู้จะสิบบวกหรือเปล่านะครับใหญ่เหลือเกินนะครับผม ตอนแรกมองเหมือนนิดเดียวนะครับขึ้นมาบอลเริ่ม นะครับหัวน้ำโอมก้อนบอลเริ่มเลยเอาถังมาใบเดียว สงสัยจะได้สองรอบ อีกใบหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ถังหนึ่งหัวน้ำถังหนึ่งรังแล้วล่ะแบบนี้ใหญ่ขนาดนี้ ดูดิ <laughs> ยาวมาถึงนี่นี่ นะครับ ใหญ่จนขนลุกเลย ดู หัวน้ำบนเริ่ม โอเคครับขอจัดการก่อนนะครับผมลมควันกวาดแม่ผึ้งลงไปก่อน ไปชมชมรังกันอีกที